สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนะครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม ผมก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์นะครับ ซึ่งเป็นข่าวของกรมบัญชีกลาง ซึ่งข่าวของกรมบัญชีกลางวันนี้นะครับ ก็กรมบัญชีกลางนะครับ ก็จะมีการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุนะครับ ที่มีรายได้น้อยนะครับ เข้าสู่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ โดยผู้สูงอายุนะครับที่มีรายได้น้อยนะครับ ตามเกณฑ์นะครับผม ที่มีรายได้น้อยไม่เกิน สามหมื่น บาทนะครับ ก็จะได้เงินเข้าสู่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับจำนวน หนึ่งร้อย บาทนะครับ ส่วนสำหรับผู้ที่มีรายได้มากกว่า สามหมื่น บาท แต่ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะครับ ต่อปีนะครับ ก็จะได้เงินสงเคราะห์เดือนละ ห้าสิบ บาทนะครับผม โดยจะจ่ายเป็นจำนวน สิบ เดือนนะครับ โดยเดือนแรกนะครับ ก็จะมีการจ่ายเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ โดยจะมีการโอนเงินเข้าในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้นะครับผม ซึ่งก็เป็นวันนี้นี่เองนะครับ ส่วนในเดือนมีนาคมนะครับ ยอดของเดือนมีนาคม ก็จะมีการโอนเข้าในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนะครับ และก็จะมีการโอนในเดือน และยอดเดือนเมษายนนะครับ ก็จะมีการโอนในเดือน ในวันที่ สิบห้า มิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ และก็จะมีการโอนเข้าทุกวันที่ สิบห้า ของทุกเดือนนะครับ จนถึงเดือนกันยายนนะครับ โดยเงินในส่วนนี้นะครับ ผมก็สามารถนำไปใช้ชำระค่าสินค้าหรือบริการผ่านเครื่องใช้อิเล็กทรอนิกส์นะครับ หรือเครื่อง อี ดี ซี นะครับสำหรับร้านที่มีถุงฟ้านะครับผม ประชารัฐนะครับผม หรือเงินในส่วนนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะถอนเป็นเงินสดได้ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทยได้ทุกสาขานะครับผม เงินในส่วนนี้นะครับก็จะเข้าให้กับผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มีข่าวประชาสัมพันธ์ของกรมบัญชีกลางมาประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องฟัง ส่วนในวันถัดไปจะมีข่าวประชาสัมพันธ์อะไรเพิ่มก็ขอให้ท่านฝากติดตามรับชมรับฟังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ